ครับสำหรับการ เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้ก็เป็นการเลือกตั้งกรณีที่ครบวาระนะครับซึ่ง กฎหมายกำหนดให้จะต้องมีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน นะครับซึ่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ครบวาระตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งทางกกต.กลางก็ได้กำหนดให้ อบจ.นะครับทุกแห่งนะครับให้มีการเลือกตั้งนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกำหนดให้มีการรับสมัครสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันแรก นะครับของการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งช่วงเช้าบรรยากาศก็คึกคักนะครับ มีผู้สมัคร มา ก่อนเวลา แปดจุดสามศูนย์ น.เป็นจำนวนมากนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีครับ จากการ สมัครเริ่มมีการสมัครตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้มีผู้สมัครรวมทั้ง จังหวัดจำนวน สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งนะครับเป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบ กว่าคนนะครับเจ็ดสิบ กว่าคนนะครับก็ การรับสมัครในแต่ละเขตเลือกตั้งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับอย่างไรก็ตามครับก็ อยากจะประชาสัมพันธ์ ให้กับ ผู้ที่จะสมัคร และ ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ทราบว่าสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่นในครั้งนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้งในบางเขต นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้งในบางเขตเนื่องจากว่า ประชาชนมีการเคลื่อนตัวนะครับทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใน แต่ละเขตนะครับเกินตามที่ระเบียบกฎหมายกำหนดก็คือว่าในแต่ละเขตเลือกตั้งจะต้องมีประชากรเนี่ยต่างกันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นจึงมีการ กำหนดเขตเลือกตั้งใหม่นะครับก็ในบางเขตนะครับจึงมีการเปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้งดังนั้นผู้สมัครรวมถึงผู้ที่จะไปใช้สิทธิเลือกตั้ง จำเป็นอย่างยิ่งที่ที่จะต้องศึกษาเขตเลือกตั้งนะครับให้ ชัดเจนว่าตัวเองอยู่ในเขตเลือกตั้งไหนนะครับผู้สมัครก็จะได้สมัครถูกต้องผู้ไปใช้สิทธิ์ก็จะได้ไปใช้สิทธิ์ถูกต้องในเขตเลือกตั้งใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในบางเขตนะครับและก็ ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในแต่ละเขต ได้ ไปใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ก่อนที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์นะครับได้ไปจะต้องไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ติดประกาศไว้ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านนะครับเพื่อ ดูว่าจะมีชื่อตกหล่นหรือไม่หากชื่อตกหล่นท่านก็จะได้เพิ่มชื่อทันครับก็ขออนุญาตเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ครับ